สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการใช้รูปภาพใน Microsoft Word กันครับผม คือเราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงให้เอกสารที่ดูธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย กลายเป็นเอกสารที่แบบโอ้โห ทั้งน่าสนใจแล้วก็สื่อสารได้ดีขึ้นเยอะเลย เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเปิดเอกสารขึ้นมาแล้วเจอแต่ตัวหนังสือพรืดเต็มไปหมดเลย มันก็จะรู้สึกแบบ อืม จืดๆไปหน่อยเนอะ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างที่มันดึงดูดสายตา นี่แหละครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า แค่เราเพิ่มรูปเข้าไปรูปเดียว แค่รูปเดียวจริงๆนะ แต่จัดวางให้มันดีๆหน่อย โอ้โห เอกสารของเรานี่เปลี่ยนไปเป็นคนละเรื่องเลย นี่แหละครับ พลังของรูปภาพที่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกสุดกันเลย นั่นก็คือเราจะเอารูปภาพเข้ามาใส่ในเอกสารของเราได้ยังไงบ้าง วิธีหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม วิธีด้วยกัน ซึ่งจะบอกว่าแต่ละวิธีเนี่ยก็มีข้อดีแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ที่ต่างกันออกไปครับ มาดูวิธีแรกกันเลย วิธีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวิธีที่เบสิกสุดๆ และก็ใช้กันบ่อยที่สุดเลยครับ ก็คือการดึงรูปจากไฟล์ที่เราเซฟไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเอง ง่ายๆเลยครับ แค่ไปที่แท็บแทรกหรือ insert นะครับ คลิกรูปภาพแล้วก็เลือกอุปกรณ์นี้หรือ this device จากนั้นก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการได้เลย ง่ายมากครับ ส่วนวิธีที่ สอง อันนี้บอกเลยว่าสะดวกสุดๆ ครับ คือเราสามารถหารูปจากอินเทอร์เน็ตได้โดยตรงจากใน Word เลยนะ ไม่ต้องเปิดเบราว์เซอร์สลับไปสลับมาให้ปวดหัวเลยครับ แค่เลือกรูปภาพออนไลน์หรือ Online Pictures พิมพ์คีย์เวิร์ดที่เราอยากได้เข้าไป แป๊บเดียวรูปเพียบเลยครับ ให้เราเลือกใช้ได้สบายๆ และวิธีสุดท้าย ผมว่าหลายคนน่าจะถนัดวิธีนี้ที่สุด ก็คือการ Copy Paste หรือคัดลอกแล้วก็วางนั่นเองครับ อันนี้คือเร็วมาก แค่เราไปเจอรูปที่ชอบในเว็บหรือในไฟล์ไหนก็ได้ คลิกขวา คัดลอกรูปภาพปุ๊บ แล้วก็กลับมาที่เอกสาร Word ของเรา คลิกขวา วาง จบเลยครับ ง่ายและไวสุดๆ โอเค พอเราเอารูปเข้ามาได้แล้ว ปัญหาคลาสสิกที่หลายคนเจอเลยก็คือ รูปมันไปเกะกะข้อความใช่ไหมครับ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือการจัดตำแหน่งแล้วก็ปรับขนาดรูปภาพนี่แหละครับ ทีนี้มีทริคให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับ พอเราคลิกที่รูปภาพปุ๊บ สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีแถบใหม่โผล่ขึ้นมาเลย ชื่อว่ารูปแบบรูปภาพหรือ Picture Format ครับ ซึ่งไอ้เจ้าแถบนี้แหละ มันคือศูนย์บัญชาการของเราเลย ที่จะใช้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับรูปภาพรูปนี้ และในศูนย์บัญชาการนั้นเนี่ยมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกของงานนี้ เป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคำสั่งการตัดข้อความ หรือที่เรียกว่า wrap text ครับ เจ้าตัวนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าตัวหนังสือรอบๆเนี่ยจะต้องจัดเรียงตัวกับรูปภาพของเรายังไง อ่ะ เรามาดูกันแบบเร็วๆนะครับว่าตัวเลือกที่เจอบ่อยๆ มันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย แนวเดียวกับข้อความหรือ inline with text อันนี้คิดง่ายๆเลยครับว่ารูปเราจะกลายเป็นเหมือนตัวอักษรยักษ์ตัวหนึ่งไปเลย ต่อมาสี่เหลี่ยมหรือ square อันนี้สวยเลยครับ ข้อความจะจัดตัวเองเป็นกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบรูปภาพของเรา ส่วนอีก สอง อันที่เหลือ ข้างหน้าข้อความกับข้างหลังข้อความ ก็ตามชื่อเลยครับ คือให้รูปมันลอยอยู่ข้างหน้า หรือไปซ่อนอยู่ข้างหลังข้อความเหมือนเป็นลายน้ำเลย แล้วเรื่องการปรับขนาดภาพล่ะ หลักๆ ก็มี สอง แบบครับ แบบแรกที่แนะนำเลยนะ คือให้ลากที่มุมของรูปภาพครับ ย้ำว่าที่มุมนะครับ เพราะมันจะช่วยรักษาสัดส่วนเดิมของภาพไว้ ภาพจะได้ไม่ยืดไม่เบี้ยวดูแปลกๆ กับอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการความเป๊ะ ก็คือไปใส่ตัวเลขความสูงความกว้างที่ต้องการได้เลยในแท็บรูปแบบรูปภาพนั่นแหละครับ เอาละครับ หลังจากเราจัดวางรูปภาพได้เป๊ะแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วล่ะ นั่นก็คือการเสริมหล่อให้กับรูปภาพของเราครับทำให้มันดูโปร ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ในแถบรูปแบบรูปภาพเดิมของเรานี่แหละครับ โอ้โห มันเหมือนเป็นกล่องเครื่องมือวิเศษเลยนะ มีตั้งแต่สไตล์รูปภาพที่ให้เราใส่กรอบ ใส่เงา แบบสำเร็จรูปสวยๆได้เลย มีเครื่องมือปรับสี ปรับแสง มีเครื่องมือครอบตัดหรือ crop ไว้ตัดส่วนที่เราไม่เอาออก หรือจะล้ำไปกว่านั้นคือมีฟังก์ชันลบพื้นหลังให้ด้วยนะ คือดึงเอาแต่ตัวแบบออกมาเดี่ยวๆเลย ถ้าใครอยากได้แบบเร็วๆ แต่ดูโปรนะครับ แนะนำให้ลองเล่นสไตล์รูปภาพเลย มันเป็นเหมือนทางลัดชั้นดีเลยครับ คือแค่คลิกเดียวจริงๆปุ๊บ รูปของเราก็จะมีกรอบ มีเงา มีเอฟเฟกต์สวยๆ ขึ้นมาทันที ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ส่วนเครื่องมือครอบตัดหรือ crop เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่เอาไว้ตัดทิ้งนะครับ ประโยชน์ของมันจริง ๆ คือการจัดองค์ประกอบภาพใหม่ เหมือนเราเป็นช่างภาพเลยอะคือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้คนอ่านโฟกัสไปที่ตรงไหนของรูป ส่วนไหนไม่สำคัญ ก็ตัดทิ้งไป เพื่อเน้นจุดที่เราต้องการจะสื่อสารจริง ๆ โอเคครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เราลองมาสรุปเป็นเคล็ดลับสำคัญสำคัญที่เอาไปใช้ได้เลยกันดีกว่า เพื่อเปลี่ยนเอกสารของเราให้มันดูโปรขึ้น ดูทรงพลังขึ้นครับ เรามาทวนหัวใจหลักกันอีกทีนะครับ เป็น checklist ง่ายๆเลย หนึ่ง. เลือกว่าจะเอารูปเข้ามาด้วยวิธีไหน จะเอาจากในเครื่องจากออนไลน์หรือจาก Copy Paste ก็ได้ สอง. พอได้รูปมาแล้วใช้การตัดข้อความหรือ wrap text เพื่อจัดตำแหน่งให้มันเป๊ะ สาม. จะย่อหรือขยายให้ลากที่มุมเสมอ ภาพจะได้ไม่เพี้ยน และสุดท้ายข้อ สี่ ลองเข้าไปเล่นในแท็บรูปแบบรูปภาพดูครับ เพื่อใส่ลูกเล่น เพิ่มความสวยงาม แค่นี้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแก่นสำคัญของการจัดการรูปภาพใน Word ครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเอกสารชิ้นต่อไป รูปภาพที่เราจะเลือกใช้ มันจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรได้บ้าง